เราจะเล่นแต่ของสีฟ้านะครับ ตามที่น้องๆขอ
With you
มาจากทาง TikTok นี่กระเป๋าก็สีฟ้า
when it comes to him the
AK มังกรฟ้าทุกคนแอคท่า AK มังกรได้อย่างเดียวปักธงไม่ได้นะฮะ มีปักธงแต่ไม่ปักต้องแอคท่าสีฟ้าเท่านั้น นี่ลงก็ลงวงฟ้าบอดก็บอดสีฟ้ามาเฮ้ยมันมีคนนะใส่ชุดดำอยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยลงมามีปืนอยู่ปืนโอ้ยปืนนี้สีเหลืองเก็บไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวถอยก่อนปืนสีเหลืองไม่เก็บนะ UV เอาไม่ได้เอาหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยใจเย็นไม่มีปืนเอาสกาสีแดงเก็บไม่ได้ปืนสีฟ้าปืนสีฟ้า โอ้ยสีม่วงทิ้งไปแม่งเอ้ยมีรอดเปล่าวะปืนสีฟ้าไม่ได้ทุกคน AK หา AK ใจเย็นหน่อย AK มีขายเปล่าวะเอ้ยใจเย็นนะใจเย็น Barrett ว่าไม่ได้ Barrett สีแดงทิ้งนะทุกคนขาโอ้ขาสีแดงทิ้ง นี่ไง AK เจอละนี่ AK มังกรฟ้ากูได้ละใจเย็นก่อนทอมสันโอ้ทอมสันสีแดงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้สเปซเฮ้ยนี่ไงสเปซได้อยู่นี่สเปซได้อยู่มิโอ้โห มา โอเคสุดยอดกล่องศพสีฟ้าเหมือนกันใจเย็นพันยาก่อนกูได้ฟ้าละเดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวถอยก่อนใครมาวะ ทำไรเพื่อน มาเข้าไปเลยพุ่งเลยพุ่ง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 สุดยอดนะครับจารึกเรียบร้อยเฮ้ยถังสีฟ้า จัดมาเฮ้ยทำไรเพื่อนทำไรทำไรโอ้ย damage แดงไม่ได้ต้องเอาขาวว่ะ <laughs> damage ขาวมันสีใกล้เคียงกับสีฟ้าสีแดงไม่เอานี่นกนี่ไอ้เนตรมังกรก็สีฟ้านะครับอยู่แตกวงฟ้าอยู่แตกวงฟ้าเหรอเกินไปหรือเปล่าวะกูจะไปไหนวะเนี่ยนี่วิ่งแต่พื้นที่สีฟ้านี่วิ่งใกล้เคียงกับตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนี่ถังก็ยิงตอนนี้เราต้องเล่นนอกวงใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่นอกวงฟ้าตอนนี้ถ้าเราจะเล่นสีฟ้าเราต้องอยู่นอกวงฟ้าเฮ้ยนี่มีภารกิจสีฟ้าเราไปกดมีคนปักธงหน่อยปักธงไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผมแอคได้แต่ AK มังกรนะครับปักธงไม่ได้ครับปักธงมันไม่ใช่สีฟ้าไม่ปักครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์ข้างหน้าก่อนยิงกันเลยเดี๋ยวกูจะยิงไอ้เสื้อฟ้ามึงโดนกูแน่ไอ้เสื้อฟ้าไอ้เสื้อฟ้าโดนก่อนเลยกางเกงฟ้าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเรียบร้อยนะ EXI โดนไป2นี่น้ำสีฟ้าเดินตามน้ำแม่งเลยวอก่อนเดี๋ยวคนยิงนี่ไอ้วอก็สีฟ้าพันยาก่อนแม่งวงบีบแรงแล้ววะเดี๋ยวต้องเข้าวงแล้ววะ ปรากฏนี่ไงคาตานะได้แล้วคาตานะสีฟ้าสวยแล้ววะรันทดยาววะเดินผ่านน้ำสีฟ้าเฮ้ยจะรอดปะวะตอนนี้เราต้องอยู่นอกวงฟ้าดวงชะตายังเข้าข้างเรา นี่รถก็สีฟ้ามาขับไปเฮ้ยนี่ไงน้ำสีฟ้าเราต้องลงน้ำเอาแต่ละวงกำลังบีบว่ะเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละมาน้ำสีฟ้ากูขับลงน้ำกูว่ายน้ำมาตอนเนี้ยเอาจริงด้วยจะไม่ตาย เปล่าวะเฮ้ยตายเอาตายเหรอโอ้โหแต่ผมใจแน่พอแล้วคนเราต้องสู้ให้ถึงชีวิตว่ะโอ้โหไม่รอดโอ้ไอซีแคทไม่รอดไอซีแคทไม่รอดโอ้โหไม่รอดทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะหาไม่แน่เฮ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ ต้องทำแบบจริงจังนะครับไม่ลงไม่ได้น้ำมันสีฟ้าถ้าเราเจอสีฟ้าเราก็จะเล่นสีฟ้าเราไม่ลงน้ำแปลว่าเราปอดแหกแปลว่าเราไม่ได้เล่นสีฟ้าจริงนะครับเป็นไงล่ะสีฟ้าแม่งเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห